สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมนะครับ ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่าข่าวตลาดซื้อขายนักเตะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปติดตามอัปเดตได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Leo ครับ Leo รวมกันมันกว่านะครับ เดี๋ยวติดตามกิจกรรมดีๆของทาง Leo ได้เร็วนี้นะฮะได้ดูฟุตบอลเชียร์ฟุตบอลกันแบบสุดมันเลยนะครับ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งอีเวนต์ครับที่กำลังจะเริ่มในวันเสาร์นี้นะครับสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าแมนซิตี้ครับไปรวมพลังเชียร์กันได้นะครับที่ Topgolf บางนานะครับใครอยากจะไปร่วมกิจกรรมมีตีกอล์ฟด้วยนะครับลุ้นของรางวัลลุ้นเสื้อแมนยูเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็สามารถลงทะเบียนผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับเพื่อไปร่วมสนุกดูฟุตบอลกันของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ขอบคุณ โตโยต้าด้วยนะครับ Toyota Hilux Travo Greater Together นะครับอ่ะไปว่าถึงข่าวเมื่อวานนี้ครับโอ้ต้องบอกว่าแฟนสิงห์บลูได้ตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่าข่าวนี่เยอะมากนะครับโดยเฉพาะตลาดซื้อขายนักเตะที่แฟนบอลเนี่ยอยากจะติดตามข่าวมาโดยตลอดนะครับก็มีรายงานจากแมตต์ลอครับสื่อระดับ tier หนึ่งเลยรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยพร้อมจะขยับตัวดึงกองหลังรายใหม่ นะฮะในช่วงสัปดาห์ที่เหลือของตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมเพื่อเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับเลียมโรซิเนียนะครับก็แสดงว่าชัดเจนมากว่าจะเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่และก็เป็นข่าวดีมากสำหรับแฟนเชลซีนะครับซึ่งเลียมโรซิเนียก็ให้สัมภาษณ์ครับพูดถึงตลาดนักเตะในช่วงหน้าหนาวครับเขาบอกว่าถ้าเราจะเซ็นสัญญากับใครสักคนในเดือนนี้เนี่ยเขาคนนั้นต้องเป็นผู้เล่นที่ใช่จริงๆผมมีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารอยู่ทุกวัน ส่วนฝั่งของเบนจาคอบครับรายงานครับไม่ใช่แค่กองหลังอย่างที่แมตต์ลอบอกอย่างเดียวครับมีกองกลางด้วย มีรายงานว่าเอเลียตเอเดอร์สันนะครับมิดฟิลด์ของฟอเรสต์เนี่ยมีชื่ออยู่ใน list การเสริมทัพของเชลซีสำหรับตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์โดยสโมสรยังให้ความสนใจในตัวคอบบี้เมนูและอดัมวอร์ตันด้วยเช่นกันทั้งนี้เนี่ยเลียมโรซิเนียจะมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจว่าสโมสรจะเลือกคว้าตัวผู้เล่นคนไหนเข้ามาร่วมทีม ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากเบนจาคอบครับบอกว่าเชลซีเนี่ยได้มีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมาร์กอสเซเนซี่ครับเซนเตอร์แบ็กของบอร์นมัธซึ่งจะมีอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีในเดือนพฤษภาคมนี้อันนี้ไม่ต้องแปลกใจหลายคนบอกทำไมไปเอากองหลังอายุ ยี่สิบเก้า ค่าตัวฟรีครับซัมเมอร์นี้หมดสัญญาเนี่ย แนวแนวเดียวกันกับโทซินเลยนะครับถ้ากองหลังคนไหนอายุเกินโควต้าที่ตั้งไว้เนี่ยหรือนักเตะคนไหนเกินอายุโควต้าเกินเนี่ย พึงรู้ไว้เลยครับว่าเป็นนักเตะที่ค่าตัวฟรีนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเขาบอกว่าเชลซีมีแนวโน้มที่จะมองหาตัวเลือกที่มีอายุน้อยกว่านี้มากกว่าโดยปัจจุบันเนี่ยพวกเขากำลังให้ความสนใจและจับตามองนักเตะดาวรุ่งอย่างเชเรมี่ชาเก้และจาโคโบรามอนครับ จาโคโบรามอนนี่เป็นกองหลังของโคโมนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีรายงานว่าทีมแมวมองของเชลซีได้ไปซุ่มดูฟอร์มของชาลีเครสเวลกองหลังชาวอังกฤษของทีมตูลูสอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจับตาดูสามชื่อนี้ให้ดีนะฮะเชเรมี่ชาเก้จาโคโบรามอนแล้วก็ชาลีเครสเวลนะครับก็แฟนเชลซีไม่ต้องสงสัยนะว่าเป็นใครเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับนอกจากนี้เบนจาคอบรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยเคยพิจารณาเรื่องการเซ็นสัญญากับเฟอร์จิลฟันไดครับก่อนที่นักเตะจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วในส่วนของเกฮีเนี่ยเคยมีการสำรวจความเป็นไปได้และถูกเชลซีปัดตกไปเมื่อหน้าร้อนปีที่แล้วซึ่งยังคงรอดูกันต่อไปว่าพวกเขาจะกลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้งหรือไม่ ขณะเดียวกันครับมีรายงานเมื่อวานนี้เป็น breaking news ข่าวมาแบบสุดช็อกเหมือนกันว่าลีดส์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญาคว้าตัวฟาคุนโดโบนานอตเต้จากไบรตันจนจบฤดูกาลนะครับก็มีการเปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วเชลซีเนี่ยยืมตัวมาจากไบรตันครับแต่ไบรตันก็ได้ทำการยกเลิกสัญญายืมตัวแล้วก็ส่งไปให้ลีดส์ยืมตัวแทนนะฮะก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะลีดส์เกือบเซ็นสัญญากับโบนานอตเต้แล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่กลายเป็นเชลซีไปปาดหน้ามาสุดท้ายกลายเป็นว่า ไปเล่นกับลีดส์ดีกว่ามีโอกาสได้ลงสนามมากกว่านะขณะเดียวกันไซมอนจอห์นสันรายงานบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยสนใจจะเซ็นสัญญากับฟิลิปยอร์เกนเซนในเดือนนี้โดยที่เชลซีเนี่ยกำลังขัดขวางการย้ายทีมอยู่อันนี้เป็นรายงานจากนิซ่าคินเซล่านะครับแต่ว่าไซมอนจอห์นสันรายงานเพิ่มเติมครับก็ออกมาบอกว่ายอร์เกนเซนได้รับความสนใจจากสโมสรในยูโรปาลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกครับยังไม่มีอะไรใกล้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเชลซีไม่สนใจข้อเสนอยืมตัวใดๆและหากมีการขายเกิดขึ้นจะต้องเป็นค่าตัวที่เหมาะสม ขณะเดียวกันฟาบริซิโอโรมาโนรายงานบอกว่าเชลซียังคงเชื่อมั่นในตัวจอชอาชิมปงครับพวกเขาไม่ต้องการที่จะขายนักเตะคนนี้ออกจากทีมดังนั้นแม้ว่าจะมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของอาชิมปงแต่ในขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ของเขายังคงเงียบสงบและไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ นอกจากนี้ไซมอนจอห์นสันยังรายงานว่าดาริโอเอซูโก้ครับจะกลับมามีชื่อในขุมกำลังของเชลซีในชุดลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของเชลซีครับหลังจากที่โบนานอเต้ได้ย้ายออกจากทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำให้เอซูโก้เข้ามาเสียบแทนพอดีเป๊ะนะแล้วก็ข่าวดีล่าสุดก็มีภาพการซ้อมของโคพาเมอร์แล้วก็ริสเจมส์รวมถึงไกเซโดก็คาดว่าน่าจะฟิตทันลงเกมที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวรอแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกทีนะแต่โชคดีที่เห็นพาเมอร์เจมส์ไกเซโดซ้อมจริงไกเซโดไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับแค่ติดโทษแบนในเกมนัดล่าสุด ขณะเดียวกันครับฟุตบอลลอนดอนรายงานว่าบรรยากาศในสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยเริ่มมีความตึงเครียดและกระสับกระส่ายอยู่เป็นพักๆเมื่อเย็นวันพุธที่ผ่านมาแฟนบอลเจ้าถิ่นบางส่วนรู้สึกกังวลเกี่ยวกับวิธีการที่เชลซีพยายามจะเซตเกมบุกจากแดนหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่ต้องเจอกับทีมที่มีระบบการเพรสซิ่งที่ดีที่สุดใน Premier League หรืออาจจะดีที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้ก็คือไปไปเล่นหน้าประตูแล้วไปเจออาร์เซนอลเนี่ยเกมมันอันตรายลักษณะแบบนั้นนะครับขณะเดียวกันจิมมี่ฟลอยด์เซลเบงครับออกมา เอ่อพูดถึง การมีการแข่งขันในในเกมนะครับบอกว่าเลียมโรซีเนียจะต้องใช้กึ๋นหรือการวางแผนอย่างชาญฉลาดในการรับมือกับโปรแกรมการแข่งขันที่หนาแน่นในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับก็แน่นอนฮะก็ต้องใช้กึ๋นอย่างเต็มที่แน่เพราะว่าดูแล้วเข้ามารับงานเผือกร้อนแบบนี้นี่ต้องแก้ไขสถานการณ์หนักเลยแล้วก็ที่สำคัญคือ ต้องพยายามที่จะพาทีมไปเล่นในฟุตบอลยุโรปให้ได้นะครับเป้าหมายหลักย้ำนะฮะข่าวเนี่ยอาจจะออกมาเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วแต่ก็ยืนยันนะครับ ว่า เรามีเป้าหมายในการไปเล่นในฟุตบอลยุโรปนะครับ ที่เหลือข่าวอื่นที่น่าสนใจในตอนนี้เนี่ยนะครับตลาดซื้อขายนักเตะของเชลซีน่าจะประมาณนี้นะฮะข่าวใหญ่วันนี้ก็คือเรื่องของเอเลียตเอเดอร์สันแล้วก็การเสริมทัพในตำแหน่งผู้เล่นกองหลังในเดือนมกราคมนะฮะที่เหลือข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ มี รายงาน ว่าอตาลันตาครับเซ็นสัญญาคว้าตัวเจโคโมรัสปาโดรีจากแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบสาม ล้านยูโรบวกกับ add-on นะครับก็จะสวมเสื้อหมายเลข สิบหก นะครับก็อดีตนักเตะของซัสซูโอโลนะไอของนาโปลีนะครับจาโคโมรัสปาโดรีก็เสริมตำแหน่งกองหน้าไปนะครับขณะเดียวกันมีรายงานจากโรมาโน่ครับบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยพยายามที่จะคว้าตัวอดีตผู้เล่นมิลานอย่างซานโดโตนาลีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามครับผู้ที่ใกล้ชิดกับนักเตะชาวอิตาลีคาดการว่าจะมีการแข่งขันอย่างดุเดือดในการคว้าตัวโตนาลีโดยคาดว่าสโมสรชั้นนำจาก Premier League จะรีบดำเนินการหากมีโอกาสคว้าตัวกองกลางรายนี้มาร่วมทีมนะครับนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะสำหรับเชลซีเลยถือว่าโอเคเลยนะถ้ามาย้ายมาเล่นกับเรานี่ดีมากนะฮะนอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่าชองฟิลิปมาเตต้าเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของยูเวนตุสโดยยูเวนตุสต้องการดึงตัวมาเสริมทัพในเดือนนี้นะครับก็เป็นเป้าหมายของลูเซโนสปาเลติในการเสริมในตำแหน่งเกมรุกนะครับอ่ะ ข่าวซื้อขายน่าจะประมาณนี้นะครับก็ น่าจะครบถ้วนเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมก็ติดตามใน Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทได้นะฮะใครอยากสนับสนุนช่องสามารถส่งเป็น Super Sticker Super Chat หรือว่า Super Thanks สนับสนุนช่องได้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ